ขอแนะนำโชว์ใหม่ที่จะทำให้คุณประทับใจ ช่อง เวิร์คพอยท์ เปิดตัวรายการใหม่ที่จะทำให้คุณประทับใจภาคภูมิใจ และรักประเทศไทย ยิ่งขึ้นไปกับโอ้ละหนอ I Love เมืองไทย รายการวาไรตี้เกมโชว์ที่เปิดโอกาสให้นานาชาติมาจับไมค์แข่งขันร้องเพลงงอไทย ลุ้นไปกับทุกเชื้อชาติที่พร้อมมาโชว์ศักยภาพในการร้องเพลงไทย ซึ่งมีทั้งความสุขความน่ารักรอยยิ้มและคราบน้ำตาครบรสตลอดทั้งรายการ ประเดิมเทปแรกสุด Amazing กับ 3 ผู้เข้าแข่งขัน จาก 3 ประเทศที่มีหัวใจรักเมืองไทย เริ่มชาติแรกจากสหราชอาณาจักร อังกฤษ มิสเตอร์ริเชอร์แคงคุณครูสอนภาษาอังกฤษ อายุ 44 ปีอยากอยู่เมืองไทย เพราะชอบความร้อนไม่หนาวเหมือนบ้านเกิดและศิลปินไทยที่ชื่นชอบคือบอดี้สแลม คนที่ 2 มิสเตอร์เดวิสชูมิฮุมี จากแคมารูน อายุ 45 ปีอดีตนักฟุตบอลที่ผันตัวมาเป็นคุณครูชอบเมืองไทย เพราะไม่เคยถูกเหยียดคนไทย ใจดีมากอยู่แล้วสบายใจมาถึงสาวสวยคนสุดท้ายมิสซูจิง หรือเจสซี่อายุ 40 ปีพนักงานบริษัทตำแหน่ง Customer Service ชอบร้องเพลงไทย เพราะชื่นชอบเรื่องบรอดเวย์ได้ร่วมแสดงและร้องเพลงไทย ในละครเวทีอีกด้วย ดำเนินรายการโดยซี-ศิวัฒน์พร้อมเหล่าแก๊งเซเลบริตี้นำโดยเอมี่กลิ่นประทุม แอนนาเสืองามเอี่ยม คาริสาสปริงเกต เจแปนพานุพันธ์ ออฟ ปองศักดิ์ จูดี้ เดี่ยวจารุกิจ และหนุ่มเกาหลีสุดฮอตน้องแดนรับชมความสนุกสนานและน่าประทับใจ พร้อมร่วมลุ้นว่าใครคือแชมป์ประจำสัปดาห์ในรายการโอ้ละหนอ I Love เมืองไทย ทุกวันพุธ 20:15 น.เริ่ม 17 กรกฎาคม ทางช่อง เวิร์คพอยท์ 23